ก่อนจะตอบคำถามอะไรเนี่ยนะเออ บางครั้งคำถามที่ถามเข้ามาเนี่ย เป็นคำถามที่ สามารถหาได้เอง อยู่แล้ว
ค่ะ
โดยเฉพาะใครที่ชอบไถโทรศัพท์ดูอะไรพวกนี้นะ
<laughs> นุ่นก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคือข้อมูลจำนวนหนึ่งเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะคือสามารถหาได้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีความสับสนไม่ได้มีความยากลำบากอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นบางอันถ้าถามมาถ้าเข้าคำถามประมาณอย่างนั้นก็อาจจะแนะนำว่าคุณ คุณควรจะใส่ใจในการติดตามข้อมูลแยกแยะข้อมูลสักหน่อย
ค่ะ
นะไม่ใช่เอาแต่เอาแต่เอาเพลินอย่างเดียวบางเรื่องมันเป็นเรื่องใกล้ตัวก็ควรจะทราบอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
ประเด็นที่สองเนี่ยเอ่อ เมื่อวานหรือวันนี้ผมไม่แน่ใจ ทางคุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยได้ไปพบกับผู้แทนของบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทย แล้วก็ตกปากรับคำกันว่า เอ่อเอ่อวัคซีนที่พูดกันมากที่สุด ก็คือไฟเซอร์
ค่ะ
นะ ไบโอเอ็นเทค เนี่ย จะเข้ามาประเทศไทยเนี่ยในไตรมาสที่สาม เอ่อเบื้องต้นก็คงจะประมาณสักช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคม สิบถึงยี่สิบ ล้านโดสนะอันนี้เป็นข้อมูลที่ออกมาเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่า
ใช่ค่ะ
อาจจะต้องมีคำถามตามมานะหลายคนที่ ไม่มั่นใจ นะ ซีโนแวค
อืม
ซึ่งขณะนี้ต้องบอกว่า เป็นวัคซีนหลักเหมือนกันเพราะว่ามาก่อนแล้วก็จำนวนขณะนี้ที่เป็นยอดคงค้างที่จะ available หรือว่าสามารถจะฉีดได้แล้วรวมทั้งที่ฉีดไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เบ็ดเสร็จมันตกประมาณหกล้านโดสภายในสิ้นเดือนพฤษภาคม ส่วนแอสตราเซเนกาสำหรับเดือนมิถุนายนเนี่ยมันหกล้านโดส
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยฉีดไปประมาณเอาตัวเลขคร่าวๆประมาณสักสองล้านโดสเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหลือฉีดอีกสี่ล้านโดสบวกกับหกล้านโดสเนี่ยเป็นสิบล้านโดสงั้นคนที่จะฉีดวัคซีนตั้งแต่เดือนมิถุนาเป็นต้นไปที่เริ่มตารางการฉีดตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนาเนี่ย
ค่ะ
ใครที่อายุน้อยกว่าหกสิบก็คงเป็นซิโนแวค
ค่ะ
ไม่มีทางเลือกอย่างอื่น ใครที่อายุมากกว่าก็ต้องเป็นแอสตราเซเนกาตามที่เขาแนะนำมา ส่วนใครที่จะรอไฟเซอร์อันนี้ก็จะมีปัญหาว่าแล้วที่จองไปแล้วเนี่ยจะรอไฟเซอร์ดีไหมเนี่ยอันนี้อันนี้ตอนนี้มันเป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม
ซึ่งแม้ว่าเราฟังจากคุณหมอหลายๆคนที่มีความเชี่ยวชาญบอกว่าทุกยี่ห้อเหมือนกันหมด
ค่ะ
ดีเท่ากันคุณภาพใกล้เคียงกันการให้ข้อมูลที่เราทราบว่าตรงนั้นมันได้ผลน้อยผลมากเนี่ยมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เขาไปทำสำรวจ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานที่หรือประเทศที่ไปสำรวจด้วยอะไรด้วย
มันมีหลายปัจจัย
แต่ มันมีหลายปัจจัยเพราะฉะนั้นเราแชร์ข้อมูลกันไปส่งข้อมูลกันมาทำให้เกิดความสับสนโอลหม่านไปหมด
ค่ะ
เออ ผมเชื่อที่หมอพูดอย่างนี้ วัคซีนที่ดีที่สุด คือวัคซีนที่มีอยู่ และพร้อมฉีด
ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามแต่อันที่มีอยู่คือดีที่สุดแล้ว
เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็เข้าใจโดยสมมติฐานเนี่ย การฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะทำให้เราลดอันตรายจากการติดเชื้อ
ค่ะ
นะจากหนักเป็นเบาหรือจากเบาก็เป็นไม่เป็นอะไรเลย
ค่ะ
นะโอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยน้อยมากจนเราคิดว่าน่าจะช่วยเราตรงนั้นได้เยอะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่ามันทำให้เราไม่เป็นตัวผู้แพร่เชื้อ อันนี้สำคัญ
อืม
นะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเรา มัวแต่ ไม่ทำอะไรกันหรือว่ามัวแต่รีรอรออันนี้ผมเป็นห่วงนะเพราะผมเห็นผมเห็นตัวเลขคนที่ฉีดวัคซีนไปจองวัคซีนเนี่ย
ค่ะ
ที่พร้อมจะฉีด เป็นสิบสิบล้านโดสเนี่ยตอนนี้ยังไม่ถึงสองล้านโดสเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือยอดสะสมที่ไปลงทะเบียนกันเนี่ยนะคะหรือว่าจองวัคซีนเนี่ยประมาณหนึ่งล้านห้าแสนกว่าคน
อ่ะเห็นไหมเออ
ก็จะผ่านระบบของหมอพร้อมเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนกว่าคนแล้วก็ผ่านระบบอสมโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
เออ เออ
สองแสนเก้าหมื่นกว่าคนเท่านั้นเอง
นั่นสิ อ่าอันนี้ผมคิดว่า
จากเป้าหมายเขาก็สิบหกล้านนะ
เอออันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ทางกรมควบคุมโรค ทางคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการจัดหาแล้วก็ฉีดวัคซีนเนี่ย คงจะต้องอธิบายให้คนเข้าใจเรื่องที่ผมทราบมาที่เป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าผู้สูงอายุซึ่งมีโอกาสที่จะได้รับเป็นพวก
ค่ะ
มีความเสี่ยงสูงเนี่ย จำนวนไม่น้อยเลยนะ
อืม
ปฏิเสธการฉีดวัคซีนด้วยความกลัว
เพราะ ค่ะ
นะอันที่หนึ่งอันที่สองคือ เอ่ออยากได้วัคซีนอื่นที่มันไม่ใช่วัคซีนที่มันเป็นข่าวสองวัคซีนนี้
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งแอสตราเซเนกานี่ก็พูดกันมากเรื่องลิ่มเลือดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ซีโนแวคนี่รู้สึกจะเรื่องเกี่ยวกับการแพ้อะไรต่ออะไรพวกนี้แต่ก็อีกนั่นแหละก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายรัฐบาลต้องเป็นคนบริหารจัดการเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยเราจะเดินไปไม่ถึงจุดที่ฉีดครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรแล้วทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ปีหน้า
ปีหน้านะอันนี้ผมพูดเป็นเบื้องต้นก่อน
ใช่ค่ะแต่ว่าคำถามเนี่ยก็เชื่อมโยงเนี่ยนะคะที่อาจารย์บอกไปเนี่ยแน่นอนว่าไฟเซอร์เนี่ยนะคะคุณอนุทินบอกว่าจะเข้ามาในช่วงของไตรมาสที่สามนั่นเองค่ะแต่ไฟเซอร์คือตอนนี้ที่เราไปลงทะเบียนไปจองวัคซีนกันนะคะมันก็คือตั้งแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไปถูกไหมคะ
เอาเวลาถาม เออ เอาเชิญเชิญ ครับ
ทีนี้ในประเทศไทยก็มีสัดส่วนของลูกเด็กเล็กแดงอย่างอายุสักประมาณสิบสองปีจะสามารถฉีดของตัวไหนได้บ้างคะเขาก็กลัวลูกหลานเขาติดแต่ข้อมูลในเบื้องต้นน่ะเหมือนจะเป็นไฟเซอร์นะ
โอ้อันนี้ไม่ อ่าฮะ
ที่ที่อันนี้คือเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์คะ
โอเคโอเค